มาค่ะวันนี้ จะพามาเก็บลูกหวายด้วยกันค่ะ เคยเห็นกันไหมคะ ลูกหวาย พอดีว่าแม่เขาอยากกินนะ เขาก็เลยให้มาเก็บที่บ้านน้องสะใภ้ค่ะ เคยเห็นกันไหมคะ สำหรับคนที่ คนต่างจังหวัด คนอีสานก็น่าจะรู้จักนะคะ นี่หวายค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งกอหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยรู้สึกว่าจะดกอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยวันนี้ก็จะเก็บเอาไปให้แม่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ย อากาศดีไม่หนาวค่ะ